ค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับมาดามแอนพาช็อปวันนี้เราอยู่กันที่
ที่
Union Mall ลาดพร้าวนะคะ
ยูเนี่ยนมอลล์ลาดพร้าวอ๋อ วันนี้จะมาซื้อเสื้อผ้ากัน
คือ ใช่ใช่มาช้อปปิ้ง
เออนี่นี่น้องวันนี้มาทั้งครอบครัวนะนี่เกสกำลังแหวกอยู่
น้องเกดก็มา
ไปดู
ไม่
vlog ของเกสได้ต่างคนต่างถ่าย
ใช่ใช่ใช่ส่วน
อ่า
กายเนี่ย ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าเนาะ
ใช่
ที่นี่เพราะมันเน้นแนวแฟชั่นผู้หญิงผู้หญิงอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งราคาเท่าที่เดินดูไม่แพงมาช็อปกันได้
ไม่แพงรับคนละครึ่งได้อีกต่างหาก
ใช่ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะเสียเงินเท่าไหร่นะคะ
จะได้อะไรบ้าง
เอาไปใส่ไปทะเล
อันนี้ชุดนี้ไว้ใส่ไปทะเลเหรอคะ
สามร้อยเก้าสิบโชว์พุงหรือเฉพาะ
อันนี้ใส่ได้แค่ตอนเช้าหรอมะ
หมอนี่
morning ใส่ตอนบ่ายไม่ได้อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
ชื่อร้าน ชื่อร้าน อันนี้ทั้งชุดปะ
คนขายหัวเราะ
หรือว่าเฉพาะเสื้อสามร้อยเก้าสิบ
ฮะ อ๋อ
อะไรนะทั้งเซ็ต
ทั้งเซ็ตเลยค่ะ
สามร้อยเก้าสิบ
อ๋อ
อืม แต่แอนไม่ค่อยชอบใส่กางเกง
รับคนละครึ่งด้วยใช่ไหมครับ
รับจ้า
อ๋อโอเครับคนละค่อนได้ไหม
แอนไม่ ไม่รับ
<laughs> ขายงง
คนขายงงคนขายบอกว่า
ขายบอก มึงรีบไปไกล
ไม่ขาย
ๆอ่า
พูดมาก
อันนี้นี่นี่
ใส่กับกางเกงยีนขาสั้นก็ได้
อันนี้อันนี้สายอะไรสายเกาเหรอฮะ
ใส่เกาเกาแก้แก้ไม่ใช่
อันนี้สายเกาไหม อันนี้ไม่ได้เกาหลีนะฮะเกาเพราะว่าคัน
เกา เกาไม่ได้สระผม
อ๋อเป็นไงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อันนี้คือไซส์ เอ็กซ์ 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 แอล มา
ไซส์ L ไซส์ L
อ๋อไซส์ L อ๋อโทษที
เจอ
มันเก็ตได้ไหมฮะ
เอาไซส์ S สีขาว
เอาเหมือนกันเลยเหรอฮะ
ใช่
คนละสีเหรอ
มามาว่า
เฉย
ทรงเขาสวยนะ
อ๋อโอเค
ใส่แล้วบางทีแบบบางร้านทรงไม่ดี เป้ามันจะกองกองคือทำเป้าหน้าไม่ดีแต่เนี้ยคือทำแล้วโอเค
อ๋อ อ๋อ
เวลาเดินเป้าไม่กอง
ไม่ไม่จริงคนสวยใส่อะไรก็สวยหมดแล้วแหละ
ถูกต้องอันนี้ถูกต้อง
เออ
คนขายหัวล้อแบบใช่เหรอพี่เออสวยเหรอ
เขาบอกว่าลำไยอีครอบครัวนี้จังเลย ได้อีกหนึ่งตัวค่ะ
เซ็กซี่เบาๆ
ใครได้ ใครได้
เก็ตได้ได้กางเกงไปอีกหนึ่งตัวค่ะ
ได้นะคะ เดินไปเดินมาเมื่อกี้ยังดูคึกคักตรงนี้ไม่หงอยหงอยเราก็เลี้ยวไปเลยแล้วกันนะเกณฑ์เนาะไปนี่ร้านนี้นะคะเขาก็มีส่วนลดเพิ่มด้วยนะซื้อครบห้าร้อยลดห้าสิบอะไรเงี้ยครบพันลดร้อยห้าสิบ
เก็ตสะดุดตาอันเนี้ยกลิ่นหอมอบอวนมากเลยค่ะ
นี่ฮะร้านเครปนะคะกลิ่นมันแรงจริงอ่ะเกสเอางี้ดีกว่ามาม่าเบื่อแล้วมาว่านะ
อืมเปลี่ยนชั้นกันเถอะค่ะ
ไม่ มาม่าจะให้เกสเลือกชุดให้มาม่าชุดหนึ่งนะโอเค
ว้าเออมามาต้องเลือกให้หนูชุดหนึ่งด้วย
โอเคได้ว่าเกสจะซื้อชุดแนวไหนให้มาม่าคะ
เอาอย่างนี้ไหมคะมามา
ไม่ไม่เอาชุดที่แบบเฮ้ยมา
นี่ไงนี่ไงมามาอันเนี้ยเหมาะกับมามาดีนะ
บ้าไม่ไหวคีโอพัตตามากเธอเฮ้ยนี่ขอเป็นชุดที่แบบ
ใส่ได้จริงเออเข้าใจหยอกเล่น
เออใส่ได้จริง ใส่ได้จริงแล้วก็คิดว่ามันมันเหมาะสมไปข้างหน้า
ดูร้านนี้ได้ไหม เงียบแต่ว่า
มีแต่ความเวิ้งว้างอันว่างเปล่า
ตอนที่เรามาใช่ไหมไม่เหมือนมันเกิดใครไม่รู้อ่ะไม่รู้จักอ่ะ
เกาหลีเกาหลีหน่อยอะ
แบบ คือใครเหรอ
จะรู้ไหมจะรู้ไหม
ถ้าหนูไม่รู้มาก็ยังไม่รู้เลย ไป
ไปทางไหนไปทางนี้แหละไป ค่ะตอนนี้นะคะเรามาเจอร้านคอนแทคเลนส์ซึ่งแม่แอนอะถ้าใครมองดูดีๆคือ แม่แอนใส่คอนแทคเลนส์อยู่นะวันนี้ใส่สีน้ำตาลที่แบบไม่ใช่ big eye อะไรเงี้ยค่ะแต่ใส่ให้ที่ดูธรรมชาติธรรมชาตินี้เราก็จะมา ซื้อเติมสต็อกหน่อยค่ะ ซื้อทีเดียวห้าคู่เลยคือเดี๋ยวนี้หาซื้อยากมากเพราะแล้ว คืออย่างหนึ่งคืออะไรวะเคยโดนแบบโกงด้วย
หรอ
ซื้อในเน็ตซื้อออนไลน์แบบเป็นเป็นแบบแม่ค้าในไลน์แล้วก็โอนตังไปไม่ส่งของมาคือแบบเหมือนเป็นนักศึกษามหาลัยแบบตั้งใจโกงอะไรเงี้ยมาก็ขี้เกียจตามช่างมัน
อืม
นิสัยแย่มากวันหลังใครทำการค้าอย่าทำแบบนี้เนาะ สวยดีนะป๊าป๊า หมายถึงฉันน่ะสวย
<laughs> โอเค
อุตส่าห์ถ่ายรองเท้าใช่ไหม
ได้ ใส่รองเท้า
เฮ้ยโอเคนะเดินแบบ สบายมั่นคงดี ร้อยเก้าเก้าบาท มีเหยื่อมาเราก็เลยมีป๋ามาจ่ายให้
มันแอปอะไรเนี่ยแอปปกติก็มีคือคนละครึ่งเราชนะแล้วนี่แอปอะไร
แอปเมียชนะ <laughs> จ่ายไปเร็วๆเกตเหมา ที่เราไม่ค่อยเห่อะค่ะเพราะว่าเราซื้อแล้วเราใส่เลยนะคะ นี่
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอีกชั้นแล้วนะคะก็เงียบเหงากว่าชั้นที่แล้วแต่ก็
ชั้นนี้เหมือนมีเสื้อผ้าผู้ชายด้วย
อ่าใช
อื่มแต่ว่าเรายังหาชุดให้กันไม่ได้เลยนะ
ใช่ไหม
อืม
ดูอยู่เนี่ยว่าชุดไหนมามาใส่
ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า
นี่
มาแล้ว
ใครใครช้อปปิ้งเบบี้เกนก็ช้อปปิ้งเหมือนกัน
จริงเหรอ
นี่เบบี้เกนได้นี่มาดูเร็ว
กระเป๋าเป้โอ้ยทำไมซื้อสีเขียวอีมาขนาดนี้ป๊าป๊า
นี่ กระเป๋าเป้ เขาเลือกเอง
จริงเหรอ
เขาเลือกเองเขาสะพายแล้วเขาไม่ยอมถอดออก เนี่ย ต้องซื้อเลย
ป๊าป๊าโดนตกเลย
เราเอาสีแดงกับตันมาเวลอะไรพวกนี้มานะเครื่องทิ้ง
อ๋อตัวฮักเหรอ
เอลโมอะไรไม่เอาหมดเลยเอายืนยันว่าเอาอันนี้
จะเอาอันนี้โอ้
ไหนกระเป๋าใบใหม่คือไหนเนี่ยอ๋ออันนี้อันนี้อ๋อ
อันนี้โอ้ช้อปปิ้งเป็นแต่เด็กเลยเดี๋ยวต้องหาให้เฮียกายนะเฮียกายน้อยใจนะ
เฮียกายนั่งเล่นเกมแล้วตอนนี้เมื่อย
<laughs>
นี่ตรงนี้มีมุมถ่ายรูป
คือจะบอกว่าร้านก็ปิดไปเยอะนะ
โอ้ยนี่ดีแล้วเมื่อสิบปีแล้วนะล้างหมดเลยรู้ป่ะเคยมาตอนเนี้ยถือว่าคึกคักแล้วแต่ว่าก่อนหน้านี้น่าจะคึกคักกว่านี้
อ่ะสรุปที่เราจะเลือกชุดให้กันคงต้องล่มแหละเนาะอ่ะไปป๊าป๊าบอกว่าจะพาไปถ่ายรูปเดี๋ยวเชื่อป๊าป๊าหน่อยสิว่ามันจะมีอะไรสักเท่าไหร่เขาบอกว่าตรงนี้คือเป็นมุมถ่ายรูปมาทั้งหมดเลย
เออ คือเขาจะมีคอนเซ็ปต์ใช่ป่ะอะไรอ่ะช้อปปิ้งซีเรียสช้อปปิ้งอันเนี้ยซีเรียสชุดติ้ง
อ๋อนี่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  Serious shooting อ๋อ โอ้ยเข้าไปข้างในเขาก็จะมีแบบ
นี่มีหมูลายมีหมูลายเนี่ย
อืม
ม้าม้าลายก็มีอันนี้
ก็คือเอาห้องว่างมาเป็นกิมมิคในการถ่ายรูปก็ดีเหมือนกันเนาะ
ใช่ มาอ่าเนี่ยน้องกายเนี่ยโอ้
เออเออเออเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ลายทั้งชุด นี่นี่หรือหรือฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่จะเป็นแบบแทรกตัวอยู่ในหุ่นนี่
อ่าเออดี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 เกตเอาสักรูปไหม
ไม่เข้ากับ
นี่นี่มีแบบ happy nice year อย่างงี้ด้วย มันไม่ค่อย nice เท่าไหร่นะ
นี่นี่ไงชุดเกสเนี่ยเหมาะกันนี้ได้เนี่ย
เออเออ
ภาคกลางนี่ดาว อ่ะนับศพทหารดิเยอะไหม
เยอะหมดแล้วเนี่ย
ของใครเยอะกว่า
ของเกตเยอะกว่า
ของกันมากกว่ามั้ง
เกตซื้ออีกตั้งหลายร้านหรือเปล่า
<laughs> โอเคก็มาได้นะยูนินมอยูนินมอไม่ได้มาหลายปี
ใช่
ก็สนุกดีเหมือนกัน
ใช่ค่ะนะคะก็ก็แล้วก็
ของไม่แพงมากเลย
ของไม่ได้แพงมากจับต้องได้
ใช้แอปไอเนี่ยอะไรเมียชนะเนี่ยดี
เราชนะ
<laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปร้านเขาเรียกคาเฟ่ปะคาเฟ่มาม่า
กูด กูดนูโดลกูดนูโดล
เออเออถ้าเป็นกระแสอยู่ช่วงนี้เป็นร้านขายมาม่าโดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ มาม่าอย่างเดียวเลย
อืม
มื้อเย็นวันนี้เราจะกินกันนั่นแหละ โอเคค่ะ วันนี้ลากันไปก่อน
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งหรือติดตามมาดามแอนได้ที่ช่องทางอื่นๆทั้งทาง ไอ จี และก็ Facebook นะจ๊ะ